สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่เล็กอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่เล็กจะชวนคุยเรื่องแรงบันดาลใจในการ ที่หันจะมาหันมาลดน้ำหนักหรือว่าลดความอ้วนนะคะ สาสาเหตุของพี่เล็ก มีหลายๆปัจจัยนะคะ ที่ทำให้มาลดน้ำหนักอย่างจริงจัง อย่างแรกก็คือเราอยากดูดีนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ เราเราไม่อยากที่จะเห็นตัวเองอ่าอ้วน แล้วหุ่นไม่ดี อันนี้คือแรงบันดาลใจข้อที่หนึ่ง ก็คือว่าเราเรากลับไปดูรูปของเราในตอนสมัยยังสาวๆอยู่ก่อนท้องหรือว่าหลังคลอด แล้วเราเทียบกันดู เรารู้สึกว่ามัน ตอนตอนที่เราอ้วนเนี่ย มันดูไม่สวยมันดูไม่โอเค ก็เริ่มมาลดน้ำหนักอย่างจริงจัง แรงบันดาลใจที่สองก็คือสุขภาพนะคะ เพราะว่า สังเกตได้ว่าตอนที่พี่เล็กน้ำหนักตัวเยอะๆเนี่ยท้อง ท้องมันก็จะเอ็นไปข้างหน้านะคะท้องก็จะเอ็นไปหน้า แล้วก็จะจะยืนแอนแบบนี้ พอยืนแอนแอนเพราะว่าด้วยด้วยหน้าท้องเรามันมันไปข้างหน้าทำให้ แบบว่า ปวดหลัง นะคะทำให้ปวดหลัง พยายามที่จะยืนเขมวบางทีมันก็มันก็เขมวไม่ได้ไม่ได้ตลอดอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งในช่วงปีที่ผ่านมาช่วงปีที่พี่เล็กทำงานหนักเยอะๆสี่ที่นั่นน่ะ เป็นงานทุกที่เป็นงานที่ยืนหมดเลย แล้วทำแบบมันสังเกตได้ชัดว่ามันมันปวดหลังมาก เพราะว่าท้องที่เรามันแบบมันโยไปข้างหน้าอย่างเงี้ยหน้าท้องมันใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้ปวดหลังนี่เป็นอีกสาเหตุ แรงบันดาลใจที่สอง ก็คือเหตุสาเหตุที่สองที่เริ่มลดน้ำหนัก อันที่สามก็คือ คนรอบตัว ทั้งคนที่เรารู้จักผ่าน ทั้งคนที่เราไม่รู้จัก เจ็บป่วย แล้วหลายๆคนก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ย ป่วยอยู่เป็นปีสองปีหรือบางทีนานกว่านั้น มันทำให้ คนในครอบครัวบุคคลนั้นที่เป็นที่รักของเขาเนี่ย ได้รับความทุกข์ทรมานใจ แล้วก็ได้รับผลกระทบในเรื่องของปัญหาเงินเงินทองทองด้วย ก็คือ อย่างพี่พี่เล็กคิดว่าอย่างนี้นะคะ สมมติว่าถ้าพี่เล็กไม่แคร์ เรื่องโภชนาการจะอ้วนก็ช่างขี้เกียจลดอย่างเงี้ย กินพันกินทอดกินแบบ กินแบบไม่มีวินัย แล้วก็บอกว่าอ่ะก็นี่มันมันร่างกายของเราไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็น หนักหัวใครอย่างเงี้ย อันนี้คิดพูดอย่างคนไม่มีไม่ไม่นึกไม่นึกถึงจิตใจคนอื่นนะ แล้วพอผ่านไปถ้าพี่เล็กสักอายุสักหกสิบหกสิบกว่า ถ้าโชคดีนะถ้ากินแบบขนาดนั้นนะคะ แล้วป่วย ป่วยโรคเบาหวานความดันหรือว่าอะไรต่างๆที่มันมาจากพออ้วนแล้วเนี่ยโรคมันก็จะถามหาเยอะ ทีนี้เนี่ยแหละถ้าเราป่วยขึ้นมาแล้วกลายเป็นผู้ป่วยนอนติดเตียง เจ็บออดๆแอดๆเข้าออกโรงพยาบาลอยู่เป็นบ่อยๆอย่างเงี้ย เงินของเราเนี่ยก็หมด เงินจากลูกของเราก็จะต้องมาดูแลแม่ที่ไม่มีความรับผิดชอบในเรื่องของโภชนาการ พ่อแม่พี่น้องอีกที่ต้องเอาเงินมารักษาเรา เนี่ยค่ะสาเหตุหลักนี่ที่ไอ้ไอ้ที่ข้อที่สามนี่แหละ เป็นสาเหตุที่แบบว่าพี่เลยคิดว่าเฮ้ยไม่ได้ต้อง เราต้อง ลดน้ำหนักแล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองอย่างจริงจัง เพราะว่า เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าการที่เราดูแลสุขภาพตัวเอง คือการ บอกรักคนบุคคลอันที่เป็นที่รักของเราด้วย ถ้าเราแก่ตัวมาเราสุขภาพดี ทุกคนก็จะ ทุกคนก็จะไม่มีมาเสียเวลากับการดูแลคนป่วยคนนึง โอเค ถ้าอย่างเช่นมันเป็นแบบว่า เราดูแลสุขภาพเราดีแล้ว แต่มัน เป็นเหตุสุดวิสัยอยู่ดีเราเจ็บป่วยขึ้นมา อันนั้นมันคืออีกเคสหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเราเจ็บป่วยเป็นเพราะว่าคุณกินอาหารไม่ ไม่แบบ ไม่ถูกโภชนาการ คุณดื่ม คุณเที่ยว คุณแบบว่า ไม่มีวินัยการกินพูดง่ายๆอันนั้นน่ะ ถือว่าเรา เราสร้างปัญหาให้กับคนที่เป็นคนที่รักของเรา อันนี้หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าจะจะเข้าใจความรู้สึกของพี่ในในในข้อที่สามนะคะ ที่ก็เลยหันมาดูแลอย่างจริงจัง ถ้าเราสุขภาพดี บุคคลที่รักอันเป็นที่รักของเรา เขาก็มีความสุข เงินที่เขามีเวลาที่เขามี เขาก็จะไปใช้ในในการทำอย่างอื่นที่มันเป็นประโยชน์มากกว่าที่จะมาดูแลคนป่วยอย่างเราที่ตอนเป็นสาวเนี่ย ไม่มีวินัยในการกิน นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจ เป็นแรงขับเคลื่อน เป็นแรงทำให้แรงฮึดให้กับสาวๆ ให้กับเพื่อนๆ หรือก็คุณผู้ชายก็ตามนะคะ ลุกขึ้นมาที่จะดูแลสุขภาพตัวเอง เราอาจจะไม่กลายเป็นคนหุ่นดีที่สุด หุ่นเซ็กซี่ที่สุด มีซิกแพคแน่นที่สุด แต่เราจะเป็นคนที่สุขภาพดีขึ้น มีอายุยืนยาว แล้วก็ไม่เป็นภาระให้กับลูกหลานตอนแก่ค่ะ ขอบพระคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ